เย้ ในที่สุดเราก็ พี่บูเบลในที่สุดเราก็ได้เข้าชานชาลามาแล้วนะคะ เพื่อจะไปขึ้นรถไฟเพื่อไปอำเภอหัวหินนั่นเองจ้า
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์ My God มานับครั้งได้ มานับครั้งได้ ไอ้น้องโฟโม น้องโฟโมไอ้น้องโฟโมนะครับผม
พี่การอะดูแบบดูนักท่องเที่ยวพี่เบลอะดูเป็นคุณนายมากเลย
เอ้า
แม่การ
โอ้เป็นแม่เป็นแม่
รับบท
นั่งถูกที่ปะเนี่ย
เขาบอกว่าตรงไหน
จริงเหรอ
นั่งตรงไหนก็ได้
จริงอ่ะ
แล้วเราก็โดนไล่จากข้างหลังมาข้างหน้า
อันนี้คือบน อันนี้คือบน จากที่นั่งที่หลังสุด ก็คือมาข้างหน้าสุด แล้วแต่ศรัทธาน่ะ เออเออเออมืดเนาะดูในนี้ดูมืดมืดเนาะเหมือนไม่ได้เปิดหน้าต่างอ่ะ เหมือนไม่ได้เปิดหน้าต่างเลย
เขาหัวเป็นการทำฟิวเป็นหน้า
แทนแทนแทน
มากันทั้งหมู่บ้าน
มากันทั้งหมู่บ้าน
อันนี้ใบเลยนะเชอ
ใบแจ้งหนี้
ไม่ใช่ใบแจ้งหนี้แต่อย่างใด คือตั๋วรถไฟที่เราจะไปเที่ยวกัน
ยาวมากเหมือนใบเสร็จ
ใบเสร็จ
ใบแจ้งหนี้
เธอน่าจะแบบว่า เจอบ่อย
เห็นพี่เบลชอบถือ เห็นพี่เบลชอบถือ
อ้าว
ข้าวเหรอ
ใช่
เราคิดว่าจะทำยังไง หิวข้าวเราคิดว่าจะทำยังไง
หิวข้าวเราคิดว่าจะทำยังไงขาวเลยอะหิวข้าวเราต้องทำยังไง
หิวข้าวเราคิดจะทำยังไง
คิดว่าจะกินข้าว
เหมือนมันเมื่อคืนที่
แล้วถ้าเราไม่ซื้อเราจะได้กินข้าวปะ
เราต้องกินอะไรที่มัน exclusive ใช่
ไม่พี่โรยกำลังอะไรเล่นมุกอยู่ไม่ใช่ ถามว่ากินถ้าหิวข้าวเราต้องทำยังไงน้องบอกกินข้าวก็เลยน้องบอก
สวยยังคะ สวยยัง
ผิวแทนดีจริงด้วยอ่ะ
เออใช่ไหมมันดูแบบฝรั่งเนาะฝรั่งไหม เออ เออ มันเป็นจิก มันเป็นจิกเด้อแม่ เอ้ยวันนี้ดูฝอนะฝอจริง
แล้วมือก็ปิดเลนด้วยนะ
น้องไม่ได้เครียดนะว่าน้องต้องมาแต่
ปากแดงปากแดง
เออในนี้ปากแดงมากเลยอะเหมือนแบบไม่ต้องเติม
เรามาหาแบบ topic คุยกันไหม
หวานเย็นค่ะ
หิวอ่ะ
หวานเย็นปะซื้อปะ
กลัวปวดฉี่
มีหวานเย็นมีชาแล้วก็มีข้าว
อยากกินเนื้อย่าง
กินเนื้อย่าง
เนื้อย่างเบล
แต่เราจะไปทะเลกันไม่ใช่เหรอไปทะเล
ทะเลก็ต้องกินอาหารทะเล
ใช่ไปทะเลก็
อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะที่ทะเล
แถวบ้านก็มีปลาหมูกระทะ
เออไม่ได้กินนานแล้ว
ยกแขนไม่ได้จริง
อ๋อเข้าใจ
เสื้อจะแบบเฉาะ
เฉาะใช้คำว่าเฉาะเหรอ
วันนี้แบบเข้ากับบรรยากาศรถไฟแบบ ระยงระยา มีหมวกแต่ถ้าใส่ในนี้ก็จะแอบบ้งนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ใส่
ใส่แล้วพูดไทยไม่ได้นะ
เออแต่ว่าถ้าพี่เบลถ้าพี่เบลร้อนอะถ้าพี่เบลร้อนเดี๋ยวกัดปิดม่านให้
เฮ้ยมันโปร่งแสงด้วยอะม่านแบบเกาหลีอะ
เออม่านเกาหลีเอ้ยสวยอยู่นะปังปุริเย่อยู่เด้อเป็นได้ทุก
ทำไมน่ารักจังอ่ะ ดูหน้าน้องที่มันแบบ
ตอนเนี้ย
น่ารักอ่ะ
เหมือนน้องไปทำสวน ไม่เพราะว่ามันมี
ชุดลายดอกด้วยนะ
ลองใส่แว่นลองใส่แว่นลองใส่แว่น ไม่คือน้องเหมือนจะไปทำสวนอะที่แบบเขาจะใส่แมสแล้วแบบใส่หมวกกันแดดอะ
ใส่แว่นด้วย
เออใส่แว่นอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่าย
กดก่อน
บ้านฉันไม่ค่อยเที่ยวอ่ะ เคยไปทะเลแค่2 ครั้งเองในชีวิตอ่ะ ใช่ ได้ไปแล้วรอบนี้รอบที่
ตอนนี้เราก็รถไฟของเราก็ออกเดินทางแล้วนะคะ
ใช่ ปังปุริเย่ไม่ได้นั่งนานมากอะ
ชักชักมาก ก็มาดูกันว่าใครจะหลับก่อน
ใครจะหลับก่อนโดนดีแน่ เพราะว่ากล้องอยู่ในมือพวกเราค่ะ
ใช่
แต่ฉันจะไม่ยอมเป็นหนึ่งในเหยื่อนั้นเด็ดขาด
ฉันจะไม่ยอมเป็นทาสของคุณหรอก
นั่งรถไฟครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยแบบนั่งรถไฟครั้งแรก
ใช่นั่งรถไฟครั้งแรก
อันนี้ด้วยปะอันนี้ด้วยปะ
เคยนั่งรถครั้งแรก
<laughs>
เดี๋ยวเราเคยนั่งรถครั้งแรกเลยรถไฟ แล้วไม่เราก็คือแบบว่าเมื่อกี้ที่เสียงเราฉึกฉักอะไรเงี้ยคือฉึกฉักที่แท้ทรูก็คือเราไม่แบบแบบไม่เคยนั่งไงเราก็แบบไม่ได้คิดว่าในรถไฟมันจะแบบฉึกฉัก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 
อันนี้คือมันจะแบบช้าๆอย่างนี้ตลอดทางเลยใช่ไหมจริงเหรอ
จริงเหรอ
อ้าวเหรอ
อันเร็วกว่านี้หน่อย
อ๋อหนูคิดว่าจะแบบ
อ๋อมีช่วงเร่งอะไรอย่างเงี้ย
ลงแบบ อย่างเงี้ย
ต้องอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แบบรถเมย์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราต้องรอดูช่วงเร่งว่าแบบว่าเร่งมันจะเป็นยังไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาเริ่มเร่งแล้ว
เหมือนรถไฟเหาะ
มันตีนะ
อย่าแกงแล้วหนึ่งแกงแล้วหนึ่งหม้อ จุดนี้มีคนแกงคนไม่เคย
ถ้าแบบมันเล่นเร็วกว่านี้ผมเราก็จะแบบคว่ำไปใช่ไหม
อันนี้คือทีมที่แบบเคยขึ้นแล้ว
ใช่อ๋ออันนี้เหมือนแบบขึ้นนานจนจำไม่ได้แล้วอะไร
อันนี้เคยขึ้นกลับบ้านครั้งหนึ่งเพราะลงมปลายอ่ะคือโรงเรียนอยู่แถวหัวลำโพงใช่ปะแล้วคือแทบจะร้องไห้อ่ะกว่าจะถึงบ้านคือแบบปวดตัวมากปวดตัว
อ๋อปวดตัวปวด
ปวดตัวเมื่อกี้เซ็นเซอร์เอานะคะฝ่ายตัดต่อ ตีตีเอา
เหี้ยนะ
สรุปไม่ได้ยินเสียงพวกเรา
แต่ว่าเมื่อกี้มันมีความเด้งๆนะที่มันแบบ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงเราปะ
นั่นดิ
ก็คือมันมีความแบบเด้งๆเด้งๆอ่ะเหมือนเรานั่งแบบ นั่งรถรู้
ซื้อไว้ทานนะคะ เดี๋ยวเราก็ลงแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวขาด มาจากสุไหงโกลก
อร่อยไหมจ๊ะ
ได้อยู่ ใช้คำว่าได้อยู่
แล้วน้องมันก็
อร่อย
รีวิวก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
แล้วอยากกินอีกปะอยากกินอีกเหรอ ต้องซื้อนะ ต้องซื้อแล้วแหละ รอนะ รอ
ข้าวอร่อย หิวแล้วดูออก
ช่วงน้องกำดูอะไร
ดูอะไร
ช่วงน้องกำดูอะไร
ดูไฮคิวอะ
ไฮคิวอยู่ค่ะ
ใช่เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
น้องกำไฮคิวมีทั้งหมดกี่ภาค
เกลียดการเรียกน้องกลับมากอะมีห้าเอ้ยมีสี่ภาคค่ะ
ตอนนี้น้องกำถึง episode อะไรแล้ว
ถึงแค่ภาค2ปลายๆไม่อยากรีบดูเพราะว่าไม่อยากให้มันจบ แบบไม่อยากให้มันจบเร็วอ่ะ
ความผูกพันกับตัวละคร
ใช่ดูวันละตอนพอ
ผูกพันกับตัวละครไหนเป็นพิเศษคะ
คาเงยามะค่ะ
อะไรนะคะ
คาเงยามะ
อ๋อขอชื่อแบบชื่อเต็มๆนามสกุลด้วย
คาเงยามะโทบิโอะ
เออ ต่อไปนี้เรียกว่าคาเกยามะบูเบลนะคะ
ไอ้ แกเราสามารถติ่งเขาโดยที่เขาไม่มีชีวิตอะหมายถึงเขาไม่มีตัวตนจริงๆอะ
ไม่เขามีตัวตนในใจเรา
เออฉันรู้สึกแบบจะไปหาเขาได้ที่ไหน
ในไทย
ถ้าแบบใครรู้สึกว่าแดดมันแรงเกินไปมีผ้าม่าน
ประมาณเกาหลี
ผ้าม่านเกาหลี
มินิมอล
decorate รถไฟของคุณดั่งใจ
หิวไหมคะออกัส
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ไม่หิวแต่ว่าร้อน ใครที่ดูอยู่ในตอนนี้ช่วยถือพัดหน้าพัดลมให้กันหน่อยนะคะกันร้อนมากเลย
ส่วนเบลหิวมากกินก๋วยเตี๋ยวไป2 ห่อก็ไม่สะเทือนกระเพาะเลย
ห่อมันเล็กห่อมันเล็ก
ใช่อยากกินอีกของเบลน่าจะ10 ห่อ
โอ้ยร้อน
ทุกคนเล่นโทรศัพท์นะคะ
ทุกคนอย่าเล่นโทรศัพท์สิคะ
<laughs> หน้าเชอลอยจริงๆ
รอยที่ไม่ใช่รอง
รอยที่ไม่ใช่รองพื้น
โอ้
เบลนั่งนี่ดิเบลอ๋อนั่งได้ใช่ไหม เป็นไงบ้างคะทุกคน5 ชั่วโมง
ปวดตูด ปวดขาค่ะปวดตูด
หลับตลอดทางเลย
อยากเป็นผักแล้วอ่ะ
อยากนอน
อยากอะไรนะเชื่อนะ ข้าพูดมา
ไม่อยากทำอะไรแล้วอยากนอน
นอนมาตลอดทางเลย
ระวังร่วงเด้อ
ระวังนะจ๊ะ